ปูนใหญ่เนี่ย เรายัง maintain neutral นะครับเรา recommend ไปว่าเออเราอาจจะเห็น positive short term momentum มา ตั้งแต่ตอนทำ preview แล้วนะครับเพราะว่างบไตรมาสสองเนี่ยมันจะดีมากแต่ว่าเราก็มองว่าไตรมาสสองทุกอย่างคือ peak นะครับโดยเราจัดงาน KS-C Series นะครับให้กับนักลงทุนสถาบันนะครับผู้บริหารของของปูนใหญ่เนี่ยก็ออกมาพูดในเชิงลักษณะที่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ท้าทายนะครับสำหรับกลุ่ม chemical ทั้งหมดนะครับรวมถึงปูนสำหรับปูนใหญ่ ทั้งทั้งบริษัทเลยด้วยซ้ำนะครับ เมื่อเทียบกับสามปีที่ผ่านมาเพราะว่า reciprocal tariff เนี่ยถึงแม้ว่าจะคุยกันได้ได้บางส่วนเนี่ยมันก็ยังมี impact ต่อ global economy นะครับแล้วก็ trade flow นะครับ โดยในส่วนของปูนใหญ่เนี่ยไม่ได้มี exposure ในการ direct export ไป ยู เอส มากนะมีแค่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่งปูนซีเมนต์ low carbon ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว impact เขายังต้องระมัดระวังแล้วก็จะทำการ deleverage นะครับก็คือลดหนี้นะครับ เชื่อว่าผลกระทบตรงของของไอ้ไอ้ tariff ตรงนี้เนี่ยน่าจะอยู่ไปอีกสองปีนะครับจนกว่าจะถึง midterm election ของ ยู เอส แล้วก็ต้องมาดูกันว่าทรัมป์เนี่ยจะยังสามารถยืน policy ที่ที่ที่ขันก้าวแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับโดยในส่วนของ petrochemical business เนี่ยน่าจะยัง volatile นะครับ แต่ downside ค่อนข้าง limit เพราะว่าตอนนี้ plant มัน run run กันต่ำมากก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่านี้ก็คือต้องปิดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่ามัน bottom แล้วเพียงแต่ว่า recover เนี่ย ก็ยัง question นะครับว่ามันจะพอหลังจาก trade war เนี่ย หลังจากภาษีมันขึ้นแล้วเนี่ย demand มันจะหายหรือเปล่านะครับ โดยในส่วนของลองซอนเนี่ยเขาอาจจะกลับมา เริ่มผลิต นะครับได้เพราะว่า spread ปัจจุบันเนี่ยที่มันพอราคาน้ำมันมันไหลลงมาเรื่อยๆ spread เนี่ยมันเด้งขึ้นไปใกล้ๆสี่ร้อยเหรียญต่อตันเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ทำให้คุ้มค่าที่ลองซอนคุ้มค่าแต่ว่าผมเชื่อว่าหลังจากที่ราคาน้ำมันดีดขึ้น ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริหารเนี่ยอาจจะต้องต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับโดยในส่วนของซีเมนต์เนี่ยก็ก็อย่างที่เราคุยกันไปว่าเขามีการปรับราคาซีเมนต์ขึ้นสี่ร้อยเหรียญต่อตันสี่ร้อยบาทต่อตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเริ่มเห็น benefit ในช่วงไตรมาสสองเป็นต้นไปนะครับโดยในส่วนของ building material เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเพราะว่ามีสินค้าราคาถูกจากจีนเข้ามาตลาดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังน่าจะยัง continue ตอนนี้เขาทำได้ก็คือต้องลดต้นทุนแล้วถ้าจะลดต้องลดขนาดไหนเพื่อจะสู้กับผู้ประกอบการจีนได้เขาบอกว่าต้องลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยัง challenge มากๆนะครับ packaging business ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่า ต้นทุนของกลุ่มปูนเนี่ย ถือว่าทัดเทียมกับผู้ประกอบการ ทางฝั่งของจีนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้ เพียงแต่ว่าไอ้ reciprocal tariff เนี่ยมันคงต้องไปดูว่า optimize ว่าเพราะว่าปูนใหญ่มีฐานการผลิตอยู่กระจายอยู่ทั่วอาเซียนนะครับก็คงต้องไปดูว่าประเทศไหนโดนภาษีน้อยที่สุด แล้วก็คงจะผลิตคงจะผลิตจากประเทศนั้นส่งเข้าไปในอเมริกานะครับ โดยในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยก็จะมีว่าจะมี negative goodwill เมื่อกี้ในไตรมาสสองนะครับที่ที่เป็นกำไรจากการซื้อกิจการของ ที่จันทราอาสีที่เป็นบริษัทลูกเขาไปซื้อเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยน่าจะทำให้ ตัว net profit เนี่ยทางบัญชีเนี่ยมันขึ้นมาสูงมากๆนะครับแล้วก็ทำให้เขาจ่าย dividend ได้ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับจากการถ้า payout มันมันมัน ก็คือไม่ต้องไปแบ่ง payout อะไรเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็น dividend upside นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่า ปูนซีเมนต์ก็ ปรับราคาเต็มไตรมาสครั้งแรกในช่วงไตรมาสสองนะครับ แล้วก็ครึ่งปีแรกเนี่ยเป็น peak ของ กลุ่มวัสดุก่อสร้างแล้วก็ซีเมนต์นะครับครึ่งปีหลังเป็น low season นะครับรวมถึง packaging business ด้วยนะครับแล้วก็ปิโตรเคมไตรมาสสองก็เด้งขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันดูเหมือนแล้วก็มีรายการพิเศษเข้าค่อนข้างขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นมันดูมันดูเหมือนทุกอย่างกับ peak ไตรมาสสองหมดเลย เราก็เลยมองดูว่าเราหาจังหวะ take profit ดีกว่านะครับ official rating ยังเป็น neutral นะครับเราเชื่อว่าณช่วงนี้จนถึงช่วงไตรมาสสองงบออกในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยก็ค่อยๆทยอย trim ไป เมื่อ total shareholder return เนี่ยมันติดลบมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันติดลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็วันนี้อาจจะเด้งขึ้นมาอีกนะครับก็ เริ่มทยอย trim ได้ครับก็หลักๆมีประมาณนี้ครับ
โอเคได้เลยครับพี่ปุ๊วันนี้ขอบคุณนะพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ